รสั้น FC เรื่อง คุณพ่อคุณแม่ลำเอียง ไปดูกันเลยค่ะว่า จะเป็นยังไง ลูกๆมานอนกันค่ะแม่ ครับแม่ โอเค นอนกัน อ้าวหนูล่ะไปนอนตรงนู้น ค่ะ มันนอนตรงนี้ก็ได้แค่ มันไม่มีไฟหน้าเพราะฉันคนกว่า แล้วตรงโน้นเอาไว้ให้ใครนอนอ่ะ เช้าวันถัดมา นี่มันก็เช้าแล้วนะ ไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวค่อย ให้คาราเมลอาบน้ำให้บาส ไปเปลี่ยนเสื้อด้านล่างดีกว่า บ้านฉันเป็นธีมขาวดำ อ้าว โอ้ย เปลี่ยนเสื้อ ดีนะที่ฉันมีคาถาวิเศษ คาราเมลไปอาบน้ำให้ลูกไป คุณลงมา ลงมาสิ เออตามมา อืม ตามมา อืมผมรู้แล้วไปนั่งรอไป ทำกับข้าวดีกว่า ทำกับข้าวดีกว่า ทำกับข้าวทำกับข้าว ทำข้าวทำข้าวทำข้าวทำกับข้าว ลูกมากินข้าวกัน ครับค่ะผมอยากกินไก่อ่ะแม่ พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ทำให้ ผมกินเสร็จแล้วไปดูทีวีสิ ครับ ดูทีวีดีกว่า อย่าไว้ยาวทำไมทีวีมันไม่เปิดเลยอ่ะ อันไม่ดูทีวีก็ได้ อ่ะ อีกอะไรอะไรอะไรอ่ะ ทำไร เย้ไรยะ เย้ว่ะ โอ้ย ลืมเข้าท่าเลยนะลูก โอ้ยสกปรก เท้าเด็กว่ะ แม่คะดูสิ เนี่ยปมปมปมกระเติดกระเติดกระเติด ไม่ต้องมาขอโทษ บาสตามแม่มา คาราเมลไม่ต้องตามมานะแม่พาน้องไปคนเดียวโอ้ย ดื้อไม่เข้าท่าเลยนะ โอ้ย อืม โอ้ยเนาะประตูฟาดหน้าฉันอีก เออแต่ก็ไม่เจ็บหรอก ไป ไปเลย ไปแล้วปะโท ลำ ไปลูก คุณคะ เรา ลูกแต่มา วันนี้แม่จะพาลูกเนี่ย ไป เอ่อ ไปเล่นสวนสนุก แล้วบ้านล่ะคะ เออช่างมันไปสิ เอารถนี้แล้วกันเดี๋ยวมีคนบอกว่า อันนั้น เดี๋ยวจะมีคนแบบว่าแล้วเพื่อตัวเด็กเหรออะไรประมาณนี้ไม่ขี้เกียจอธิบายลูก บ้านเราก็อยู่ที่สระว่ายน้ำนู่นหรอเขาเล่นน้ำอยู่อ่ะ อ๋อค่ะ ว้าว เป็นครั้งแรกเลยนะคะแม่ที่หนูจะได้ไปสวนสนุกจ้า แม่ก็ขี่รถไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะ ที่แม่ขี่นี่มันคืออะไรคะ แม่ไม่รู้ไม่รู้ แม่ไปแล้วนะ จะมีให้เริ่มที่ใจก็เกิดหน้าอะไรก็แต่ไปขอจะมีคิดตัวก็ดีเอชอบเธอคุณแม่ร้องเพลงอะไรคะเนี่ย อืมแม่อยากร้องเฉยๆอ่ะ มันก็ไกลอยู่นะ ที่แม่ขี่มาเนี่ย จะมีให้ลงที่ตายก็จะน่ารักก็ตายไปก็คงจะมีโอ้ย ชนแล้ว แม่ชนแล้วเหรอคะ อืม โอ้ยแม่ก็ขี่รถไม่ค่อยเป็นลูกเข้าใจไหม นี่เขียวพอดีโอ้ นี่ลูกถึงแล้วสวนสนุก เราจะไปจอดรถกัน จอดรถกันก่อนลูกๆ โอเค ลงมากัน ได้เลย เขาเปิดไฟอะไรกันหรอคะคุณแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ไปซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็ไอศครีมกันไหม ได้ค่ะคุณแม่ คุณมาเร็วๆ คุณตามฉันมานะ เอ้ย ลูก เราจะไปดูหนังกัน ไม่เอาอะค่ะคุณแม่ อ้าวเหรอจ๊ะ จ้ะจ้ะ เราไปเล่นอันนั้นกันไหม ได้ค่ะคุณแม่ จะ ยินดี ว้าวคุณแม่ขาเศร้า อ้าวอุ๊ยหนูได้ฉี่ราดไหมคะเนี่ยไม่หรอกจ้ะไม่หรอกไม่หรอก วันนี้ พักไหว้เซ็งเม้ง เซ็งเม้งคืออะไรอะคะ พวกเขาไปไหว้กันนะจ๊ะโรงเรียนโรงเรียนจีนไม่ใช่หรอ เขาไปไหว้ อากงอาม่ากันนะจ๊ะ อ๋อค่ะ แม่เป็นคนไทยแต่พ่อเขาเป็นคนจีนไทยไงลูก อ๋อค่ะ หยุดเรียนเอาหนังสือมาทำด้วยนะ ได้เลยค่ะแม่ ไม่ใช่เล่นคอมเล่น iPad เล่นมือถืออย่างเดียวล่ะ ค่ะ วันอาทิตย์เราก็เพิ่งไปไหว้เซ็งเม้งไม่ใช่หรอคะคุณแม่ นั่นเลยจ้า ว่าไหว้เซ็งเม้งอ๋อค่ะ ก็ราคาเส้นเล่นนี้ก็จบไปแล้วนะคะ